ณ ป่าลึกที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และธารน้ำใส มีหมูป่าตัวหนึ่งนามว่ากานนท์ อาศัยอยู่กับแม่หมูป่าผู้แก่ชราภาพ แม่ของกานนท์ไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน ขาเจ็บจึงไม่สามารถออกหากินได้เอง กานนท์จึงเป็นผู้คอยหาอาหารมาเลี้ยงดูแม่ทุกวัน กานนท์เป็นหมูป่าที่ทั้งขยันและกตัญญู ไม่ว่าตนจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด เขาก็ไม่เคยลืมที่จะหาผลไม้สดๆ น้ำสะอาดและรากไม้มาฝากแม่เสมอ วันหนึ่งขณะที่กานนท์กำลังขุดหาหัวเผือกแถวลำธารก็ได้ยินเสียงสัตว์ทั้งหลายแตกตื่นวิ่งหนีกันอลหม่าน
เสือโคร่งมาแล้ว เสือเกเร มันมาแล้ว หนีเร็วพวกเรา หนีเร็ว
เสียงกวางตัวหนึ่งร้องเตือนเอะอะโวยวายขึ้นด้วยความตกใจ พอสัตว์ตัวอื่นได้ยินก็พากันวิ่งหนีหลบเข้าที่ซ่อน หากจะกล่าวถึงเสือตัวนี้ ซึ่งมันมีนามว่าคเณศ มันเป็นเสือนักล่าที่ดุร้ายที่สุดในป่า และยังชอบรังแกสัตว์อื่นโดยไม่เลือกหน้า ไม่ใช่เพียงเพื่อล่าเป็นอาหาร แต่เพราะยังความคึกคะนองและความสนุกสนาน ทำให้สัตว์ทั้งป่าอยู่ไม่เป็นสุข ชั่วไม่นานนัก เสือคเณศก็มาถึงยังลำธาร เห็นกานนท์หมูป่ากำลังหากินอยู่ มันแสยะยิ้มอย่างเย้ยหยันก่อนที่จะร้องบอกออกไปว่า เจ้าหมูป่า เจ้าเหมาะจะเป็นอาหารมื้อค่ำของข้าที่สุด มาให้ข้าจับกินซะดีๆ อย่าขัดขืน มิฉะนั้นเจ้าจะเจ็บปวดอย่างทรมาน <laughs> ฮ่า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  กานนท์ที่ไม่นึกเฉลียวใจมาก่อน ได้ยินเช่นนั้นก็ตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ทว่าเมื่อนึกถึงแม่ที่นอนอยู่ในถ้ำแล้ว หากเขาไม่กลับไป แม่ก็จะอดอยากและสิ้นใจ
ท่านเสือ อย่าทำอะไรข้าเลย ปล่อยข้าไปเถอะ ข้ายังมีแม่ที่แก่ชราให้ดูแล
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ข้าสนอยู่ก็แต่ว่าเนื้อของเอ็งคงจะหวานอร่อยน่าดู ฮ่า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  ว่าแล้วเจ้าเสือเกเรนามว่าคเณศก็ก้าวสามขุมตรงเข้ามาหาอย่างช้าๆ เจ้ากานนท์หมูป่าเห็นเช่นนั้นจึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ครั้นแล้วก็ตอบออกไปว่า
เจ้าเสือ หากจะทำร้ายข้าก็จงรู้ไว้ว่าข้าสู้เพื่อแม่ผู้แก่เฒ่า
เจ้าเสือได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะเยาะ ฮ่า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 หมูอย่างเจ้าจะมาสู้เสืออย่างข้าได้อย่างไร เตรียมตัวตกเป็นอาหารของข้าได้แล้ว ฮ่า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  สิ้นคำมันก็พุ่งเข้ามาหา แต่ทว่ากานนท์ผู้มีเขี้ยวแหลมคมและร่างกายแข็งแรงกำยำกว่าหมูทั่วไป กลับตั้งสติวิ่งหลบหลีกอย่างว่องไว กานนท์ใช้ปากขุดดินและพุ่งชนต้นไม้ใหญ่เพื่อหลอกล่อให้คเณศเสือเกเรเสียจังหวะ จนกระทั่งหลายครั้งที่เสือกระโจนพาดทำให้ร่างกายของมันเริ่มถลอกปอกเปิก สัตว์ทั้งหลายที่ซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้เริ่มออกมาดูการต่อสู้ด้วยความทึ่ง พวกมันต่างรู้ว่าหมูป่าตัวนี้ไม่ได้สู้เพื่อตัวเอง แต่สู้เพื่อผู้เป็นแม่ที่รออยู่ เสือคเณศเริ่มโมโห ดวงตาแววโรจน์ มันพุ่งเข้าใส่กานนท์สุดแรงหวังจะกัดให้สิ้นใจ แต่ทว่ากานนท์ก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายกระแทกเขี้ยวใส่สีข้างของมันอย่างจัง จนมันร้องลั่นและถอยหนีไป เจ้าไม่ใช่หมูธรรมดา ข้าฝากไว้ก่อน เดี๋ยวข้าจะมาเอาคืน เสือคำรามด้วยความเจ็บใจก่อนจะวิ่งหายไปในป่า ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดและเสียงโอดครวญ กานนท์ยืนหอบเหนื่อยในขณะที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล แต่แววตายังเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น สัตว์ป่าที่แอบมองดูอยู่รีบเข้ามาหาปรบมือให้แสดงความยินดีในความกล้าหาญ หลังจากนั้นเขาก็รีบกลับไปหาแม่นำอาหารที่หามาได้มาวางไว้ตรงหน้าก่อนจะเล่าเรื่องราวให้ฟัง แม่หมูมองหน้าลูกชายด้วยความตื้นตันใจ น้ำตาเอ่อคลอ
ลูกเอ้ย แม่ไม่ได้ต้องการอาหารหรูหราใดๆ เพียงแค่เห็นเจ้าปลอดภัย แม่ก็สุขใจแล้ว แต่เจ้าจงระวังตัวไว้ เจ้าเสือตัวนั้นมันคงไม่ยอมปล่อยให้เจ้าไปง่ายๆ มันต้องจ้องทำร้ายเจ้าอยู่ในเวลาที่เจ้าเผลอ
คำเตือนของแม่ทำให้เขาระวังตัวมากขึ้นในขณะที่ออกหาอาหาร และแล้ววันนั้นก็มาถึงในขณะที่กานนท์กำลังใช้ปากขุดดินเพื่อหาอาหารอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังขึ้นมาจากพุ่มไม้เบื้องหน้า ก่อนที่ร่างของเจ้าเสือคเณศเสือเกเรผู้ไม่ยอมลดละจะโผล่ออกมาแยกเขี้ยวแสยะยิ้ม อ่ะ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  ข้าเฝ้ารอเวลาแก้แค้นเจ้ามานานแล้ว เจ้าหมูผู้ยโส วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้าและตกเป็นอาหารของข้า ฮ่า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  สิ้นคำกล่าวมันก็กระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันกานนท์หมูป่าที่ระวังภัยอยู่แล้วก็ฉากหลบออกไปทำให้เจ้าเสือเกเรผิดเป้ากระโจนเข้าไปโดนโขดหินใหญ่เบื้องหน้า จึงสร้างความเจ็บปวดให้มันเป็นอันมาก มันคำรามลั่นออกมาด้วยความโกรธ ก่อนจะวกตัวกลับกระโจนเข้าใส่ กานนท์ซึ่งเตรียมรับมือไว้อยู่แล้วก็เบี่ยงตัวหลบก่อนจะใช้เขี้ยวอันแหลมคมสะบัดเข้าชายโครงของเสือเกเรเต็มแรง มันคำรามลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดและเคียดแค้น พอมันตั้งตัวติดมันก็หันกลับมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งทางกานนท์ยังไม่ทันได้ระวังตัว บัดนั้นเองร่างของหมูป่าก็มีอันต้องกลิ้งออกไปหลายตลบ เนื่องจากถูกกรงเล็บตบเข้าเต็มแรง ส่งผลให้กานนท์จุกเสียดนอนหมอบอยู่กับพื้นลุกไม่ขึ้นคเนศเห็นเช่นนั้นก็แยกเขี้ยวเสยยิ้มอย่างพอใจ ฮ่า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 สิ้นฤทธิ์แล้วเหรอเจ้าหมูป่าตัวจ้อย มามะมาเป็นอาหารของข้าซะดีๆฮ่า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  สิ้นคำเสือเกเรก็อ้าปากกว้างหวังจะงับลงไปที่คอ แต่ทว่าหมูป่ากานนท์นึกถึงแม่ขึ้นมาทำให้เขามีพละกำลังขึ้นมาใหม่ก่อนที่จะรวบรวมพละกำลังเฮือกสุดท้ายลุกขึ้น ครั้นแล้วก็วิ่งกระแทกพาร่างของเสือคเนศล้มกลิ้งล้มหงายไปตามๆกัน แต่แล้วเขาเริ่มหมดแรงลงไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกในขณะที่คเนศเสือเกเรยังเหลือพละกำลังอีกมากมาย บัดนั้นเขาคิดถึงแต่แม่ในใจก็คิดอยู่ก็แต่ว่าชาตินี้คงตอบแทนบุญคุณได้เท่านี้เอง แต่แล้วในขณะที่เขากำลังจะตกเป็นเหยื่อของเสือเกเรอยู่นั่นเองเสียงของใครตัวหนึ่งก็ดังขึ้น พวกเราออกมาจากที่ซ่อนไปช่วยหมูป่าเร็วเข้าเร็ว เสียงนั้นเป็นเสียงของกระทิงชราอาวุโสที่แอบซุ่มดูอยู่บรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายได้ยินเช่นนั้นต่างก็พากันออกมาจากที่ซ่อน วิ่งควบตรงไปยังเสือเกเรตัวนั้นเสือคเนศเห็นเช่นนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าสัตว์ป่าที่เคยเกรงกลัวเขาเหล่านั้นจะรวมพลังกันต่อสู้ พอเห็นเช่นนั้นก็ทำท่าจะหนี แต่ทว่าก็ช้าไปเสียแล้วเมื่อถูกพวกกระทิงเก้งกวางและบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายเข้ามารุมทั้งขวิดทั้งเหยียบจนในที่สุดคเนศเสือเกเรก็สิ้นใจตายในเวลาต่อมา ครั้นเมื่อสิ้นเสือเกเรแล้ว สัตว์ป่าทั้งหลายในป่าต่างก็พากันเข้ามาดูอาการของหมูป่ากานนท์และได้กล่าวขอบคุณที่เขาต่อสู้อย่างกล้าหาญ จนทำให้ทั้งหมดลืมความหวาดกลัวจนหมดสิ้นและรวมพลังกันต่อสู้อย่างกล้าหาญเช่นเดียวกันกับเขา และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกชีวิตในป่าก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ความกตัญญูคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เมื่อหัวใจเปี่ยมด้วยความรักและความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เราจะสามารถก้าวข้ามความกลัวและอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ เหมือนอย่างเช่นหมูป่ากานนท์ที่ไม่ใช่เป็นยอดนักสู้และกำลังที่แข็งแรงเท่านั้น แต่เพราะหัวใจของเขาเปี่ยมไปด้วยความรักและความกตัญญูและความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของเขานั่นเอง ยังเป็นแรงผลักดันให้ผู้ที่อ่อนแอมีพลังลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง